ของอันของพระพุทธแก่ในเมืองเรณูนครเพราะเผลอเพราะว่าเมื่อนั้นน่ะเพื่อนไปแสดงต่อหน้าพระนางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนมาไหว้พระธาตุพนมเพื่อนก็เลยเอาการแสดงจากจังหวัดนครพนมมาเพื่อใกล้ที่เรณูนครได้รับการคัดเลือกสมัยที่เขาขออะไรที่ว่าไปฟ้อนวนมันซื้อโฮเซลไปธรรมดาเพื่อนก็เลยอดตายแล้วเจ้าไงเพื่อนมาอยู่แล้วเข้ามาต้องมาสอยกันคือหาลำนะคะมันงามๆเพื่อนก็เลยคิดเป็นหาลำที่สวยสดงดงามมาจนปัจจุบันนะคะแล้วก็การแสดงชุดนี้นี่อาจเคยไปต่างประเทศและก็เคยไปรับต้อนรับพระนางสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอยู่พระตำหนักภูพานราชนิเวศและก็ท่านก็มีสิ่งหลายก็คือท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะ เพื่อนได้มาที่โรงเรียนนครวิทยานุกูล ท่านได้มาชมนะคะศิลปวัฒนธรรมก็คือการฟ้อนรำบายศรีการฟ้อนรำผู้ไทยประทับใจมาก ชมเสร็จแต่งบทกลอนฝากให้ชาวนครว่า ฟ้อนบายศรีฟ้อนผู้ไทยจับใจนัก อยากจะรักอยากอยู่ใกล้อยากใครเห็น แม้หากเลือกเกิดได้ไม่ยากเย็น ขอเลือกเป็นเคยอยู่เรณูนครนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เราพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการฟ้อนผู้ไทยจากเรณูนครค่ะ พี่น้องคะดิฉันเราโหมันเพื่อเพื่อสอยหิ้วเลยเด้อค่ะสอยกันน้ำมาหากินนะพี่น้องเนาะเพื่อหิ้วกันเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินในน้องพ่อไปมากเนื้อที่เพื่อสุขภาพมากมาตรฐานทุกประการเด้อค่ะยางเลยโอ้ ย โอ้เบียบเบียบเบียบ พี่เราพี่เราพี่เรามาพูดเสียงดังมาถึงคนได้หยิบเลยเขาไม่ได้เพลินแก่ที่อยู่เลย หิ้วดังๆเด้อพี่น้องเด้อเอามาอีกรอบโอ้ ย เบียบเบียบโอ้ โอ้ เบียบเบียบอ้าวมาลูก เอา ท่านี้นะครับ เราเรียกว่าท่านกกระบาริมเรือค่ะ นักแข่งผู้เกียรติจะปรบมือเป็นจังหวะไปด้วยยิ่งดีนะคะเฮ้ยเอาเฮ้ย ท่ นี้ เราเรียกว่าท่ารำเพลิน สังเกตดู การร่ายรำ ของสาวผู้ไทยและก็หนุ่มเมืองเรเรณูนคร จะมีท่ารำเหมือนนกนะคะท่านคะ สืบเนื่องจากอาชีพหลักของชาวเรณูนครก็คือเกษตรกร เวลาเราออกไปทำไร่ไถนาผู้เฒ่าผู้แก่ ก็ไปเห็นนกบินไปบินมาก็นำมาคิดเป็นท่ารำ เฮ้ยเอา ท่ารำต่อไปนะคะท่ารำนี้ เราเรียกว่าท่ารำม้วน ใครอยากเป็นเขยผู้ไทยเรณูนครจะต้องผ่านการทดสอบความแข็งแรงด้วยท่ารำนี้นะคะ ฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนเท้าได้ถึงสามครั้ง ในขณะที่ฝ่ายชายต้องมีขาเดียวตลอดไม่ล้มโอ้ยสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ มายังสวยเหมือนเดิม คุณครูยุพาพรนะคะหกสาวขอบคุณที่มาให้กำลังใจลูกหลานชาวเรณูนครนะคะ ไม่เจอท่านตั้งนานนะคะ เฮ้ยเอา ท่ารำนี้นะคะเราเรียกว่าท่ารำเชิดเป็นการเกี่ยวพาราสี หยอกเย้ากันไปมาระหว่างหนุ่มไทยกับสาวเรณูนคร ต่อไปก็จะเป็นการรำเดี่ยวเลือกคู่ การรำเดี่ยวเลือกคู่นะคะเราจะออกมาด้วยท่าเสือออกเหล่าเสือออกจากถ้ำขย้ำหาเหยื่อ เสือตัวนี้มีชื่อว่าลำตัวรุ่นตัวซื่อ ก็จะมาโชว์ความแข็งแรงแข็งแรงด้วยท่ารำมวยโบราณ หลังจากนั้นก็จะต่อด้วยท่าไก่เรียกเล้า ก็จะเลาะเรียกเลือกคู่ไปเรื่อยเลือกใครก็ได้ที่คิดว่าสวยที่สุดในวงนี้ออกมารำด้วย มีแต่คนสวยๆนะคะเลือกยาก ผู้นั้นก็งามผู้นี้ก็งาม เยอะแยะ เมื่อเจอคนที่ถูกตาต้องใจ ก็จะลงรักปักคาถา สาธุสาธุ ยิงศรรักปักอก อ่า หลังจากนั้น ก็จะลงด้วยท่าจระเข้ฟาดหาง หางจะต้องฟาดนะคะยิ่งหางฟาดเท่าไหร่ ฟาดสูงเท่าไหร่ยิ่งแสดงถึงความแข็งแรงแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น อันคุณพี่เสื้อเสื้อแดงเนี่ยใส่หมวกเนี่ย ไปทดสอบความแข็งแรงแข็งแรงอยู่ที่บ้านก็ได้หรือว่าท่านสุภาพบุรุษทุกท่านนะคะ ถ้าอยากทดสอบว่าท่านแข็งแรงแข็งแกร่งหรือไม่ให้ท่านกลับไปถึงบ้านนั่งลงแล้วเหยียดขาขวาไปด้านหลังถ้ายังสามารถยกได้อยู่แสดงว่าแข็งแรงแข็งแรงแต่ถ้าเกิดเหยียดออกไปแล้วมันแน่นิ่งไม่ไหวไม่มีแสดง ว่ารวมสมรรถภาพนะคะท่านลองไปทำดูนะคะเห็นไหมคะสาวผู้ไทยก็จะมาทดสอบความแข็งแรงว่าพี่แข็งแกร่งจริงหรือไม่ด้วยท่ารำม้วน ฝ่ายหญิงเดินเท้าได้สามครั้งในขณะที่ฝ่ายชายยืนขาเดียวตลอด และก็จะต่อด้วยท่าบูชายัญ สาวน้อยปะแป้งหากฝ่ายหญิงลุกฝ่ายชายก็ต้องถอยนะคะไม่เช่นนั้นมันจะชนกันนะคะ สังเกตดูท่ารำจะใกล้ชิดสนิทสนมแต่ไม่มีสิทธิ์ถูกเนื้อต้องตัวกันนะคะเพราะเราถือผีกันอยู่ถูกมือเสียมือ ถูกที่อื่นไม่รู้ว่าที่ไหนเสียเป็นแสนเลยนะคะเพราะว่าเรายังนับถือผีกันอยู่ห้ามถูกเนื้อต้องตัวกันเป็นขาด ท่านี้เราเรียกว่าท่าถวายพระยาแถน เรณูนครเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะคะที่ไม่มีภัยแล้งฝนตกต้องตามฤดูกาลในน้ำมีปลาในนามีข้าวเป็นความโชคดีของพวกเรา ท่ารับสุดท้ายนะคะ ท่านี้เราเรียกว่าท่าลงพัดพร้าว ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานชาวเรณูนครนะคะให้ได้ขยับเดี๋ยวลูกเลี้ยงเรานะขยับเข้าไปลูกชุดนี้ อย่างที่นำเรียนนะคะว่าเป็น